เลยนะคะ Center ขยับขยับอีก เลยนะคะอ่ะพี่ต้องข่าววันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีใจครับ เพราะว่าเราเองก็ได้เปิดแบรนด์ที่นี่ด้วยเหมือนกันก็รู้สึกว่าเออดีที่ Siam Center เนี่ยตอนนี้ก็พยายามที่จะเป็น hub ของผู้ประกอบการของประเทศไทยทำให้แบรนด์ไทยหลายแบรนด์เนี่ยก็มีโอกาสได้แจ้งเกิดที่นี่แล้วก็ได้เติบโตที่นี่ครับก็ดีใจกับประเทศไทยแล้วก็
ค่ะ
Siam Center ด้วยครับ
แสดงว่าเราคุ้นชินกับ Siam Center เป็นอย่างดี
ครับผม
ชอบโซนไหนเป็นพิเศษครับพี่ต๋องค่ะ
โซนไหนอ่ะคือจริงๆชอบหมดเลยอ่ะชอบแบบไลฟ์สไตล์ชอบเสื้อผ้าแฟชั่นของไทยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าที่ Siam Center เราจะเห็นว่ามันมีหลายๆช็อปที่เป็นของดีไซเนอร์ไทยโดยเฉพาะเท่านั้นที่มีที่นี่นะครับผมแล้วก็มีหลายๆช็อปที่มีสินค้าแค่ Exclusive Siam Center
ค่ะ
ถึงได้มีอ่า Absolute สยามเกิดขึ้นมาด้วยตรงนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
และน้ำหอมดีๆนี่อยู่โซนไหนครับพี่ต๋อง
น้ำหอมดีก็ต้องอยู่โซนของ Siam Center นี่แหละฮะมันจะมีกระจายกันตามก๊อปตามบูธต่างๆอะไรฮะแล้วรวมรวมถึงที่ Absolute สยามของสยามเซเลบด้วยนะครับก็จะมีแบบมีเอาแบรนด์ต่างๆมา มามาวางจำหน่ายในของสยามครับผม
ถามพี่ต๋องนิดนึงครับว่า อยู่กับ Siam Center มานาน
ต่อมาเพิ่งเปิดตัวแบรนด์น้ำหอมลาโลมากับ Siam Center เป็นเมื่อเดือนที่แล้วที่ผ่านมาครับตอนนี้ก็เปิดตัวไปได้เดือนหนึ่งละครบหนึ่งเดือนพอดีครับ
แต่เป็นแบรนด์ที่ตอนนี้ผู้คนให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยรู้สึกยังไงบ้าง
จริงๆขอบคุณมากเพราะเดือนที่แล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากสินค้าที่เราสต็อกไว้สำหรับการเปิดตัวก็หมด นะก็ต้องแบบเอาสต็อกออนไลน์เอามาจำหน่ายด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าได้รับการตอบรับที่ดีมากขอบคุณ Siam Center ด้วยที่แบบทั้งช่วยเรื่องของประชาสัมพันธ์แล้วก็เรื่องของพื้นที่เราเรา เราเอื้อเฟื้อเราดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ขอบคุณ ทุกๆคนด้วยที่เดินผ่านไปผ่านมาก็แบบ มาอุดหนุนรู้สึกว่าประทับใจมากแล้วก็เราเห็นว่าที่เนี่ยมันไม่ใช่แค่คนไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าของ Siam Center ไม่ใช่แค่คนไทยเราเกินครึ่งเนี่ยเป็นชาวต่างชาติเราก็เห็นว่าเอ้ยเราสามารถที่จะส่งต่อความเป็นไทยหรือ product สินค้าบริการของไทยเนี่ย ให้กับชาวต่างชาติได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ธุรกิจน้ำหอมเราเป็นไงบ้างคะก่อนหน้านี้ที่บอกว่าเออถ้าสมมติว่าถ้าหมดต้องผลิตอีกนาน
ใช่ครับตอนนี้ก็ สั่งผลิตล็อตต่อไปแล้วครับก็จะถ้าไม่ปลายปีก็ต้นปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
มัน
กลิ่นไหนมันกลิ่นเป็นพิเศษหรือว่าหมดเร็วบ้าง
เอ่อจริงๆหมดพอๆกันเลยฮะแต่ว่ามีกลิ่นที่ทุกคนเรียกร้องคือกลิ่นสยามวอร่าคือเป็นกลิ่นที่ผมมาทำขึ้นมาปรุงที่แรกปรุงขึ้นมาเพื่อแจกฟรีเฉพาะในงานนี้เท่านั้นแต่เป็นกลิ่นที่ทุกคนถามหาเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยวางแผนที่จะทำการปรุงสยามวอร่าขึ้นมาเพื่อให้เป็นแบบ signature ของแบรนด์ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันนานไปหรือเปล่าคะแบบว่าทิ้งช่วงแบบว่าหายไปอะไรเงี้ยกับการผลิตอ่ะ
ระหว่างนี้ก็จะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆอยู่อะไรเงี้ยครับผมก็อาจจะมีแบบ ยังเหลือ product บ้างเล็กหน่อยแบบค่อยๆทยอยออกอะไรเงี้ยแต่ว่าหลังจากล็อตสองเป็นต้นไปก็จะมี มีอาจจะต้องมีพื้นที่ถาวรให้แล้วอะไรเงี้ยครับ
แล้วธุรกิจปังขนาดนี้เตรียมมีธุรกิจตัวต่อไปหรืออะไรยังไงไหมเอ่ย
ตอนนี้ก็ถ้าโฟกัสแบรนด์ก็จะมีธุรกิจน้ำหอมเป็นหลักก่อนนะแล้วก็จะมีแบบทำงานกับพักก้าทำงานกับสมาคมนักแสดงแล้วก็ทำงานการแสดงด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
อ่ะเดี๋ยวนี้เห็นแบบว่าชอบปลูกผักหรืออะไรใน story เอ
ใช่ครับ
มันมาอะไรตรงนี้ยังไง
ก็ก็ชอบแบบชอบดูตัวเองชอบแบบเออเรารู้สึกว่ายุคนี้เป็นยุคที่ทุกคนแบบหาสิ่งที่ดีให้กับตัวเองอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออพื้นที่บ้านเรามันมีแบบพื้นที่สวนเล็กๆอยู่ก็เลยปลูกผักกินอะไรเงี้ยครับ
ก็คือเป็นความชื่นชอบ
ใช่ส่วนตัวเลย
ผักเยอะไหมคะตอนที่บ้าน
ครบทุกอย่างเลยครับ
เราอยากจะแบบปลูกอะไรแบบที่มันใหญ่ๆบ้างไหมพี่
อยากครับแต่ก็ขอให้ทุกคนช่วยสนับสนุนแบรนด์ลาโลมาด้วยครับเราจะได้มีตังค์ไปซื้อบ้านใหม่
ก็คือตอนนี้ก็คือแบบสบายสบายใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายหมดเลย
ใช่ครับ
อ่ะงั้นอัปเดตหน่อยค่ะตอนนี้มีอะไรยังไงให้ติดตามบ้าง
ครับก็ขอฝากต่องด้วยนะครับผมตอนนี้ก็มีแบรนด์ลาโลมาอยู่นะครับมันมีช่องทางจำหน่ายออนไลน์ทุกช่องทางครับ Shopee Lazada แล้วก็ TikTok Shop นะครับผมแล้วก็ งานของฝั่ง ทาก้าด้วยที่ทำกับอนุกรรมการ Soft Power แล้วก็งานของฝั่งสมาคมนักแสดงรวมถึงงานการแสดงของผมที่ก็ตอนนี้ก็มี เตรียมตัวอยู่บ้างแล้วอะไรเงี้ยครับก็ฝากด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
มันจะมีให้ได้ดูเร็วๆนี้ไหม
ปีหน้าครับ
ปีหน้า
ปีหน้าเริ่มถ่ายทำแต่ได้ดูเมื่อไหร่ก็ยังแล้วแต่ production เขาอีกทีนึง
spoil ได้ไหมว่าเป็นแบบโปรเจกต์ไหน
เป็นโปรเจกต์เออเป็นอ่าเป็นภาพยนตร์ครับ
ภาพยนตร์ เกี่ยวกับอะไร
ยังบอกไม่ได้เพราะเขายังไม่บอกผมเลย
อ๋อ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ
อ่าได้เจอกันแน่เนาะโอเค
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
อินเสิร์ต